คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพาพี่น้องนะครับมาชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ชุดสูตรสามตัวสองตัวนะครับพร้อมวิ่งนะครับ ในงวดวันที่แปดนะครับ แปดเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ กับสูตรตำราเดินดีเหมือนเดิมนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ครับผมก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับ ที่ได้สูตรของแอดคิมนำโชคพารวยไปนะครับผมแอดมินงวดนี้นะครับก็ติดนะครับรูดให้ทุกคลิปนะครับผมเด่นเจ็ดรูดเจ็ดนะครับผมให้ทุกคลิปนะครับแล้วก็ ให้ติดเลขเบิ้ลไปนะครับผมพี่น้องกันเบิ้ลหกหกนะครับผมก็ถือว่าเข้าอีกแล้วนะครับผมพี่น้อง โจะโจะนะครับผมพี่น้องไม่พลาดอีกแล้วนะครับผม สถิติแปดงวดซ้อนแล้วนะครับผมพี่น้องล่าสุดนะครับผมเนาะ ล่าสุดแปดงวดซ้อนแล้วนะครับผมอ่ากับสูตรตำราเดินดีนะครับผม งวดนี้ให้เข้าห้าเจ็ดกับหกหกนะครับผมงวดนี้ให้เข้าเลขเฉพาะเลขล่างนะครับอ่าตอนนี้ก็เฉพาะเลขล่างสำหรับหนึ่งหนึ่งห้า ห้าหนึ่งหนึ่งนะครับอ่าเลขล่างหนึ่งห้านะครับ เข้าสามประตูนะครับอ่าเข้าบนเข้าล่างนะครับผมแล้วก็เข้าโต๊ดนะครับผมพี่น้อง สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม กับสูตรตำราเดินดีเหมือนเดิมนะครับผมพี่น้องอ่าสูตรนี้แอดมินก็ได้มาแล้วนะครับ ประมาณนะครับจะยี่สิบปีแล้วนะครับผมพี่น้องเพิ่งได้มีโอกาสนะครับเอามานำเสนอพี่น้องนะครับให้รับชมรับฟังนะครับผม อ่าส่วนตัวจริงก็เก็บไว้ในตู้นะครับผมเลยเขียนออกมาไว้นะครับกลัวมันหายนะครับผมพี่น้อง ครับผมก่อนอื่นก็มาดูผลงานกันเลยนะครับก่อนเรามารับชมตัวเลขนะครับผมเนาะ มาดูผลงานกันนะครับ เลขเลขที่แอดมินให้ไปนะครับผมเนาะ นี่นะครับผมเนาะ อ่ะ อันนี้แอดมินก็เน้นย้ำนะครับผมสายวิ่งสายรูดนะครับผมพี่น้องอ่าพี่น้องที่สายวิ่งสายรูดก็ขอมานะครับ เจาะ เจาะบางทีมันก็เจาะไม่เข้านะพี่น้องไปเจาะเจ็ดสองเจาะเจ็ดหกเจาะเจ็ดเจ็ดเจาะเจ็ดแปดอย่างเงี้ยบางทีให้ไปแค่นี้นะครับผมพี่น้องอ่าที่ได้ไปนะครับผมเนาะ พี่น้องที่ไม่อยากเจาะไม่ไปมันก็พลาดนะครับผม อ่าพี่น้อง เอฟ ซี ก็เลยบอกว่าขอสายเจาะหน่อยนะครับก็เลย ทำเจาะให้นะครับอันนี้สำหรับสายเจาะนะครับผมพี่น้องก็เข้านะครับผมไปกับเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะครับผม ทุกคลิปเลยนะครับผมแอดมินเน้นย้ำนะครับให้วิ่งนะครับผมพี่น้อง วิ่งดีกว่านะครับกำขี้ดีกว่ากำตดนะครับผมอ่าสำหรับสายวิ่งนะครับ ก็ จะดีกว่านะครับผมพี่น้องก็จะพลาดยากนะครับ ไอ้มินก็ไม่รู้มันจะออกตัวไหนจริงนะครับผมแต่ว่าถ้าเจาะได้แล้วมาแล้วก็วิ่งดีกว่านะครับผมพี่น้องอ่ากันเตี๋ยวนะครับก็มาดูนะครับเลขเบิ้ลนะครับผมแอดมินก็ติ๊กให้สามคู่นะครับ ก็มีนะครับเจ็ดเจ็ดนะครับหกหกนะครับหนึ่งหนึ่งนะครับ อ่าก็เข้าหกหกนะครับสำหรับเลขเบิ้ลนะครับผมพี่น้องก็ไม่หลายคู่นะครับผมอ่า ก็โอเคนะครับผมพี่น้องเนาะสูตรนี้ก็ถือว่าผ่านอีกแล้วโจโจอีกแล้วนะครับผมพี่น้อง เอาตามลุ้นตามเชียร์กันต่อนะครับผมพี่น้องสำหรับสูตรนี้นะครับผมเนาะ อ่าก็มาดูกันนะครับผมเนาะชุดเด่นสามตัวนะครับเลขในตารางนะครับมีห้านะครับ มีเจ็ดบวกสามนะครับมีหกนะครับมีศูนย์นะครับมีเก้านะครับมีหนึ่งนะครับผม อ่าชุดเด่นได้มาสามตัวก็มีเจ็ดเก้าหกนะครับผม ชุดสามตัวนะครับอ่าชุดสามตัวก็ได้ ห้าหกเจ็ดนะครับผมติ๊กไว้คือเลขเด่นนะครับ เก้าหกห้าคือเลขเด่นนะครับตัวรองคือเจ็ดเก้าสองหกเจ็ดสามนะครับผมพี่น้องสำหรับชุดรองนะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมพี่น้องอันนี้สายวิ่งสายลูดเหมือนเดิมนะครับที่ขอลองมานะครับถ้าพี่น้องไม่อยากวิ่งอยากลูดนะครับแอดมินก็จะติ๊กไว้ให้นะครับ ศูนย์เจ็ดนะครับเจ็ดสองนะครับเจ็ดเจ็ดนะครับเจ็ดหนึ่งนะครับ สามเจ็ดนะครับเลขที่ชอบออกบ่อยนะครับ ในสปป.ลาวนะครับผมในหวยลาวนะครับมีเจ็ดสาม เจ็ดเจ็ดนะครับผมพี่น้องหนึ่งเจ็ด เจ็ดศูนย์นะครับเจ็ดสองนะครับ สำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบเจ็ดนะครับ อันนี้สำหรับ เลขเก้านะครับผมแอดมินก็ทำไปตามตารางนะครับผมอันนี้สำหรับสายวิ่งสายลูดเหมือนกันนะครับ ก็มีเก้าเก้านะครับ หกเก้านะครับ แปดเก้านะครับห้าเก้านะครับหนึ่งเก้านะครับศูนย์เก้านะครับ หนึ่งเก้าอีกรอบหนึ่งเออหนึ่งเก้าสามเก้านะครับเจ็ดเก้านะครับสองเก้านะครับ อ่าแอดมินก็จะติ๊กให้ห้าคู่นะครับมีเก้าเก้า มีหกเก้ามีสามเก้ามีเจ็ดเก้ามีห้าเก้านะครับผม สำหรับชุดเด่นนะครับผมพี่น้องสำหรับพี่น้องที่ไม่อยากวิ่งอยากลูดนะครับแอดมินก็เจาะไว้ให้นะครับผมพี่น้อง อ่าเจาะไว้ให้ห้าคู่นะครับผมเนาะไว้ชื่นไว้ชมนะครับผม อันนี้ก็สำหรับอ่า เด่นหกนะครับเจาะได้สามตัวนะครับผมพี่น้อง เด่นหกก็มีหกหกนะครับสี่หกนะครับสามหกนะครับสองหกนะครับ ศูนย์หกนะครับเก้าหกนะครับแปดหกนะครับห้าหกนะครับ หนึ่งหกนะครับเจ็ดหกนะครับอ่า สำหรับชุดวิ่งนะครับผมพี่น้องสำหรับพี่น้องที่อยากวิ่งอยากลูดนะครับผมก็ชอบหกก็ไปวิ่งเลยนะครับผม ถ้าชอบหกจริงๆนะครับก็กำขี้ดีกว่ากำตดนะครับผมพี่น้องเจาะบางทีมันก็เจาะลำบากนะครับสมมุติว่าเจาะได้หนึ่งหกอย่างเงี้ย มันไปออกสามหกพี่น้องก็จะเสียใจนะครับผม ก็มีหกหกนะครับเลขเด่นแปดหกนะครับหกห้านะครับสามหกนะครับเจ็ดหกนะครับ อ่าเอดมินเจาะให้นะครับสำหรับคนที่งบน้อยนะครับผมพี่น้องก็เจาะให้ห้าคู่นะครับผม อ่าครับผมก็มาดูชุดเบิ้ลนะครับผมชุดเบิ้ลระวังเบิ้ลนะครับผมพี่น้องอ่านี่ระวังไว้นะครับผมเนาะ ชุดเบิ้ลก็จะมีเจ็ดเจ็ดนะครับ หกหกนะครับหนึ่งหนึ่งนะครับแปดแปดนะครับห้าห้านะครับเก้าเก้านะครับ ชุดระวังเบิ้ลนะครับผมพี่น้องกันเจ็ดเจ็ดหกหกหนึ่งหนึ่งนะครับผมอ่าเลขที่แอดมินติ๊กให้นะครับผมพี่น้องนะครับ สำหรับชุดเบิ้ลนะครับผมพี่น้องก็ถือว่าไม่หลายชุดนะครับผมเนาะถ้าคัดออกมาแล้วจริงๆก็ไม่หลายคู่นะครับผมพี่น้อง อันนี้สายเบิ้ลสายรูดก็เลยขอกันมาก็เลยเอาให้สายรูดสายวิ่งนะครับผมพี่น้องอ่า ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็มานำเสนอเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าสำหรับชุดวิ่งสามตัวนะครับผม อ่าชุดวิ่งสามตัวพร้อมเลขสูตรนะครับ ก็เอามานำเสนอพี่น้องเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับพี่น้องที่ไม่สนใจนะครับ ก็สามารถกดเลื่อนผ่านได้เลยนะครับผมพี่น้องแอดมินก็ไม่ว่ากันนะครับ สำหรับพี่น้องนะครับที่สนใจนะครับก่อนจะออกไปนะครับก็อย่าลืมนะครับก็ฝากด้วยนะครับฝากกด subscribe นะครับผมกดไลค์กดติดตามนะครับให้ทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ คลิปนี้แอดมินก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับพี่น้องเน้นย้ำเพื่อความบันเทิงนะครับ ให้พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่น้องครับผม ก็ขอบพระคุณนะครับพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับพี่ๆน้องๆนะครับที่กดติดตามกด subscribe ให้นะครับผม ก็ขอบพระคุณนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้นะครับถ้าแอดมินพูดผิดประการใดนะครับก็กราบขอโทษนะครับขออภัย เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาณที่นี้ด้วยนะครับผมพี่น้องอาอาจจะพูดตกบกพร่องนะครับผมพี่น้องเนาะก็จะถืออย่าซากันนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ขอให้พี่น้องนะครับผมมีความสุขนะครับโชคดีกันทุกท่านนะครับผม แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเนาะว่าแอดมินจะได้ตัวเลขเด็ดๆดังๆนะครับต่างไหนพี่น้องรับชมนะครับก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ